ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
ได้แล้วค่ะ แซ่บๆเหมือนเดิมค่ะ
เอ๊ว่าไงจ้าเบาหวาน
เอาละค่ะ เบาหวิวค่ะ
เบาหวิวขายเป็นไงมั่งวันเนี้ย
น้ำปลาร้าป้าอ้วนซุปเปอร์แซ่บขายดีที่สุดอยู่แล้วค่ะและที่สำคัญนะไม่ใช่แต่ส้มตำนะใส่ได้ทุกเมนู
อุ้ยขายดิบขายดีเห็นไม่หยุดมือเลย
ไม่หยุดเลยเนี่ย
ดีใจด้วยนะจ๊ะ
จ้าที่มาก็ดีแล้ว
ทำไม
ฉันฝากร้านหน่อยสิ
นี่ฉันไม่ใช่อินสตาแกรมนะจะมาฝากร้าน
ไม่ใช่ฝากร้านแบบนั้นฝากดูแลร้านลูกค้าหน่อย
เออได้จะไปไหนเล่า
พอดีว่าวันนี้มีงานประชุมดิน้ำปลาร้าแห่งชาติที่อำเภอนู่นเนี่ย
อ๋อเหรอโอ้นั่นรีบไปเดี๋ยวดูร้านให้
รีบไปเลยเดี๋ยวขี่รถไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ได้เลย
ฝากด้วยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ได้จ้า โอ้ตั้งนานแล้วมันไปไหนของมันมันบอกฝากร้านแป๊บเดียวนะเนี่ย เอ้า เฮ้ย นี่ไปทำอะไรมาทำไมเหงื่อโซกขนาดเนี้ย
โอ้ยเจ๊ก็หนูเดินกลับมาจากอำเภอ
ก็ตอนไปขี่มอไซค์ไปแล้วเดินกลับมาทำไมเล่า
โอ้ก็ที่อำเภอเขาเขียนว่าสถานที่ราชการห้ามกลับรถหนูก็เลยจอดรถทิ้งไว้ที่อำเภอเดินมาตั้ง100 กว่าโลเพลียเพลีย
โอ้ดีไม่ตายกลางทางนี่อีโง่เขาบอกว่าห้ามกลับรถไม่ใช่ห้ามเอารถกลับมา
เอาเหรอโอเคงั้นหนูฝากร้านแป๊บนะเจ๊
ไปไหน
เดี๋ยวไปเอารถกลับมาร้านก่อน
โอ้โห กลับบ้านเถอะไม่ต้องกลับมาร้านแล้ว
โอ้โห จะไม่ให้มาแล้วเหรอ
โอ้โหเห็นแล้วเหนื่อยแทน
เจ๊จะฝากไม่ฝาก
ฮะ
งั้นหนูเอาร้านไปก็ได้
แบกไหวเลยอีบ้า
ไปเอารถก่อนฝากด้วยเจ๊
โอ้ อะไรของมัน